อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลตัวเองด้วยจ้ะเด้อเน็ตก็ติดหวัดจากน้องฝน อืม เมื่อวาน ว่าทอดไก่จะตำส้มตำกินตอนเย็นฝนก็ตกก็เลยไม่ได้อัปโหลดคลิปทานมา หนึ่งสองสองสามวันแล้วเนาะ จะทำบัดไหนฝนก็ตกพี่น้องช่วงนี้ฝนตก ชุกมากเลยที่อุดร ดูแลสุขภาพนะจ๊ะว่าจะไลฟ์สดก็บ่ได้ไล่ดอกเสียงมันยัง ไม่อำนวยยังแหบๆอยู่ วันนี้ก็จะมาคุยแบบแป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะไม่คุยเยอะเดี๋ยวเสียงมันจะอักเสบ มีหลาย คนเนาะจะถามมาว่าการที่ชาวต่างชาติมา ออกเดทหรือว่ามาเจอเราครั้งแรกเนาะ มันมีผลสำเร็จ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว มัน สำเร็จ ทุกครั้งหรือเปล่าเนาะการที่ฝรั่งเขาบินมาเดทในไทยเนาะกับเราครั้งแรก ครั้งแรกของฝรั่งเขาจะถือเป็นการดูตัวนะคะเขาไม่ได้คิดที่จะมาแบบ อะไรอะมัดมือชกหรือจะมาตีตาจองแต่บางคนเขาอาจจะคุยทาง Messenger เออเขาคุย <coughs> กันถูกคอ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อันนั้นมันเป็น เขาเรียกแจ็คพอตเนาะพอมาถึงเขาก็เออ อัพสถานการณ์ไป ไปโดยการที่เขาพูดกันในทาง Messenger พอเขามาเจอตัวจริงแล้วมันรู้สึกคลิกเขาเอ่อ อัพ สถานะขึ้นเลยโดยที่เขาไม่ได้บินกลับไปแล้วไปครุ่นคิดหรือพิจารณาเนาะอันนั้นมันเป็นแจ็คพอตของบางคู่มันก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคู่ที่ฝรั่งมาเดทหรือว่ามาดูตัวเนาะส่วนมากการเดทครั้งแรกของผู้ชาย เขาจะเป็นการมาศึกษานิสัยการมาเจอตัวจริงการมารู้จัก ตัวเป็นๆหรือว่าได้มาเจอ กันแบบ ซึ่งซึ่งหน้าแล้วคุยกันหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าการไปเที่ยวการไปทานอาหารหรือการไปนู่นนี่นั่นเขาก็จะเก็บ รายละเอียดเกี่ยวกับนิสัยใจคอหรือว่าน้ำใจของฝ่ายตรงข้ามที่แสดงต่อเขาเป็นยังไงเช่นเดียวกับเราแหละเวลาเราเจอเขาครั้งแรกเราก็อยากเก็บเกี่ยว นิสัยใจคอของคู่เดทว่าเขาเป็นผู้ชายยังไงหรือว่าเขาเป็นคนอัธยาศัยแบบไหนมันก็เหมือนกันฉะนั้นการที่มาเดทครั้งแรก มันก็มีทั้งผล ตอบรับหรือว่าแจ็คพอตได้หรืออาจจะเป็นแค่ การเริ่มต้นศึกษารู้จักกันมันยังไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นนะวันนั้นมันก็ได้เน็ตเลยบอกว่ามัน มันเป็นไปได้ ทั้งสองอย่างอาจจะ อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้ชายเอ่ยปากขอเป็นแฟนหรือผู้ชายขอ ย้ำสถานะเป็นคนรู้จักหรือเป็นเพื่อนไว้ก่อนมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นมันไม่มีอะไรที่แน่นอน นะทุกสิ่งทุกอย่างต่อให้แต่งงานอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ไม่ได้แน่นอนเสมอไปอย่าคิดว่าการก้าวเข้ามาก้าวแรกของผู้ชายที่ข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาดูตัวของคุณนั้นเป็นการตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างว่าเขาจะเอาคุณแน่เขาจะแต่งงานกับคุณชัวร์มันมีอะไรที่ไม่แน่นอนอยู่ในช่วงระหว่าง ของการ เริ่มต้นก้าวแรกต่อให้แต่งงานมันก็ยังไปกันไม่ได้มันก็มีฉะนั้นสิ่งที่แน่นอนมันตั้งอยู่กับความที่ไม่แน่นอนเนาะจ้ะอย่าไปคาดหวังอะไรมากอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะอย่าไปสรุปมอง สิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ก็ค่อยๆ อะไรอะ ดูการเคลื่อนไหวของเขาและของเราไปถ้าหากมันใช่มันก็ใช่ถ้าหากมันไม่ใช่เราก็ move on แค่นั้นเอง การที่เราจะไปทุ่มเทว่าเออผู้ชายมามาหาเรามาคุยกับเรามาพาเราเที่ยวพาเรา ช้อปปิ้ง spend money หรือว่าเปย์ให้เราทุกอย่างมันเป็นการตัดสินว่าเขาจะเอาเราเลยมันก็ไม่ใช่ผู้ชายเขามีความคิดอีกอย่างหนึ่ง ผู้หญิงก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่งผู้หญิงพอเห็นผู้ชายมาเป็นสายเปย์ก็คิดว่าเขารักเขาหลงเขาเอากูแน่แหละมันไม่ใช่ผู้ชายเขาก็คิดอีกแบบหนึ่งคือเขาก็จะดูอาการว่าผู้หญิงเวลาเขาพาไปนู่นไปนี่ปฏิเสธไหมเออผู้หญิงมีอาการที่จะ เลือกในสิ่งที่ เขาเคยเจอมาหรือเปล่าคือพุ่งหาแต่ของแพงๆหรือว่าพุ่งตรงเข้าแต่ร้านอาหารหรูๆเขาจะเก็บรายละเอียดของคู่เดทของเขาเนี่ยถึงบอกการมาเดทของฝรั่งครั้งแรกมันเป็นการที่มา ศึกษานิสัยใจคอคุณเป็นคนมีน้ำใจหรือเปล่าคุณเป็นคนที่ take care คู่เดทของคุณดีเท่าไหร่แล้วเขาเป็นคนที่ เอาแต่เอา take care คุณอยู่ฝั่งเดียวหรือเปล่าคุณได้ take care เขากลับไหมอย่างเช่นการเล่าสู่กันฟังเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันในประเทศเขาประเทศเราคุณทำงานอะไรคุณอยู่กับใครคุณอยู่ที่ไหนเออคุณได้ถามเขาหรือเปล่าหรือคุณพุ่งตรงแต่ กินเที่ยวดื่มนะคะฝรั่งเขาจะเก็บ เศษ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาจะเก็บเกี่ยวความรู้เล็กๆน้อยๆที่เขาได้มาสัมผัสจากตัวคุณน่ะ เขาก็จะเซฟไว้ในข้อมูล memory ของเขาเด้อค่ะ อย่าคิดว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆมองข้าม นะฝรั่งเขาจะ แคร์ที่สุดคือการเอาใจใส่ take care คู่เดทการมีน้ำใจ การที่คุณถามเขาบ้างว่าเออคุณอยากลองนี่ลองนั่นไหมจ่ายไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปนั่งรอแต่แบมือขอผู้ชายนะ จ่ายไปเลย เดี๋ยวเขาเห็นคุณจ่ายให้เขา เขาให้กลับมากกว่าที่คุณคิด ชาวต่างชาติเขาจะ คิดอีกแบบหนึ่ง คือคุณไม่คุณไปซื้อแล้วคุณซื้อมาเผื่อเขาด้วย แล้วคุณไม่ได้ถามว่าเออฉันอยากกินนั่นกินนี่นะ ขอตังค์หน่อยเดี๋ยวฉันจะไปซื้อให้คุณไม่ได้ถามเขาตรงนี้ นั่นคือเขาจะเก็บ เกี่ยว ความมีน้ำใจของคุณใส่ใน memory สมองเขาแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เออเขาเห็น อันนั้นเขาก็อยากกินแต่เขาก็ยังนึกถึงเราเนาะเหมือนเรานี่แหละฝรั่งเดินเข้าเซเว่นเขาไปซื้อกาแฟเขาก็ยังหยิบนั่นหยิบนี่ติดมือมาทั้งๆที่เราไม่ได้สั่ง นี่คือน้ำใจของคู่เดท แล้วถ้าเป็นเราบ้างล่ะเออ เห็นกล้วยทอดอย่างเงี้ยหรือเข้าเซเว่นเขาบอกฉันไม่เอาอะไรหรอกคำว่าไม่เอาอะไรออกของชาวต่างชาติเขาให้เกียรติผู้หญิงแต่ถ้าเราเออไหนๆเราก็ซื้อน้ำเราแล้ว เราก็ลองซื้ออย่างอื่นให้เขาบ้างจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หยิบติดมือมาพี่น้อง ไม่ต้องเอาแพงเขาไม่ได้ ต้องการของเลิศหรูเขาไม่ต้องการราคาแพงนะคะเขาแค่ต้องการดูความมีน้ำใจหรือ take care หรือเอาใจใส่ของคู่เดทของเขาที่เขามาเจอตัวเป็นว่าผู้หญิงเป็นยังไงถ้าหาก เขาได้รับ ผลลัพธ์หรือผลตอบรับที่ดีเขาก็อาจจะเออกลับไปแล้วเขาก็คิดแหละว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็จะอัป เกรดหรือว่าอัพสถานะจากคนคบหาเป็นแฟนแล้วจากเป็นแฟนอนาคตเขาก็จะยื่น เชิญ ยื่นหนังสือเรียนเชิญให้คุณไปเที่ยวบ้านเขาแลกเปลี่ยนทัศนศึกษาการเป็นอยู่จากนั้นเขาก็อาจจะยื่นขอวีซ่าคู่มั่นไปแต่งงานกับคุณที่ประเทศบ้านเขาก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมี step step ไปแต่การที่ผู้ชายจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วมาเดทกับคุณครั้งแรกจะถามว่ามีเปอร์เซ็นต์มากน้อยเพียงไหนได้ผล ทุกคู่มันตอบยากเพราะว่าการใช้ชีวิตมันก็เป็น step ของกงความกงเกวียนของชีวิตคู่ เราคบกันมันก็เป็นแบบนี้พอเราไปอยู่ด้วยกันมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งพอเราแต่งงานกันไปมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันไม่ได้เหมือนกันนะคะตอนคบกันน่ะคือยังไม่ได้อยู่ด้วยกันก็แค่เออไปหาไปมาหาสู่กัน อืมพอได้ไปเที่ยวบ้านเขาอ่ะก็เป็นการเริ่มต้นที่จะแลกเปลี่ยนทัศนศึกษาการใช้ชีวิตเออให้ คู่เดทของเขาไปเปิดหูเปิดตาดูบ้านเมืองของผู้ชายเป็นแบบนี้แบบนี้หลังจากที่ผู้ชายมาดูบ้านเมืองประเพณีของฝ่ายหญิงแบบนี้แบบนี้จากนั้นเขาอยาก เดินเรื่องจด ทะเบียนคู่หมั้นเนาะเขาก็ จะทำวีซ่าคู่หมั้นให้คุณไปอยู่กับเขา ได้สามเดือนแล้วเขาก็จะเรื่องแต่งงานนั่นหมายถึงว่า คุณเริ่มต้นอีกก้าวหนึ่งของการใช้ชีวิตคู่แต่มันจะจบเลยไหมมันไม่จบมันไม่มีวันจบ นะคะมันจบตรงที่คุณคบกับเขาเขาเอาคุณเป็นภรรยาแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการใช้ชีวิตกับชาวต่างชาติจะจบ มันยังต้องก้าวไปอีกตลอดชีวิตที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันคือการเรียนรู้นิสัยปรับจูนขึ้นนิสัยหรือปรับจูน ประเพณีของแต่ละ คนให้เข้ากันนั่นก็คือแลกเปลี่ยนคุณเป็นคนที่เกิดมาในประเพณีแบบนี้การอบรมสั่งสอนแบบนี้การเรียนรู้แบบนี้ฉันเติบโตมาประเพณีแบบนี้สั่งสอนอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่แบบนี้ มันก็เลยต้องจูนเข้าหากันอาหารที่ฉันชอบมีแบบนี้แบบนี้เอาอาหารที่เขาชอบแบบนี้แบบนี้มันต้องเฉมันต้องคุยกันมันยังมีอีกหลายอย่างที่เรา ต้องค่อยๆ ปรับกันไปเนาะไม่ใช่ว่าอ่ะคบกันแล้วพอคบกันผู้ชายขอมั่นอ่ะโอเคอัพสถานะโอ้ย คือจะจบแล้วแหละเพราะว่าใกล้ได้แต่งงานพอได้แต่งงานปุ๊บคิดว่าทุกอย่างจบมันไม่จบ ตราบใดที่เรากับเขายังอยู่ด้วยกันชีวิตการครองคู่การประคองชีวิตคู่ไม่มีวันจบนอกจากว่าคุณสองคนหย่าแล้วก็แยกทางใครทางมันนั่นแหละมันจะถึงว่าจบเนาะ แนทถึงบอก อ่าเป็น ความรู้สึกของตัวเองว่า เราก็อย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่เรายัง ไม่รู้แน่นอนนั่นก็คือเวลาเจอผู้ชายมาเดทหรือว่ามา มาหาในครั้งแรกเนาะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือพยายามเป็นตัวของตัวเอง และก็บอกให้เขาเป็นตัวของตัวเขาเองไม่ต้องให้เขาเก่งและเราก็ไม่ต้องเก่งไม่ใช่ว่า นั่งเงียบจะพูดอะไรก็ไม่กล้าพูดอยากจะถามอะไรก็ไม่กล้าถามรู้ไหมถ้าหากคุณไม่พูดไม่ถามไม่เป็นตัวของตัวคุณเอง ในระหว่างที่ศึกษาคบกับเขาอยู่เวลาคุณไปแต่งงานเวลาไปอยู่กับเขาจริงๆมันจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่เพราะว่ามันสวนกับ กระแสกันระหว่างที่คุณเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เวลาคุณคบกับเขาคุณเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะไม่อยากเสียเขาไปและกลัวที่จะไม่ได้เขามาเป็นสามี มันยิ่งทำให้เขาหงุดหงิดเพราะว่าตอนคบกันเขาบอกทำไมคุณไม่เป็นแบบนี้ทำไมคุณไม่เป็นแบบนั้นไอ้นั่นคุณก็ไม่กินไอ้นี่คุณก็ไม่ ชอบพอมาอยู่ด้วยกันตำส้มตำว่าสัน ฉีกปลาแดกว่าสันไอ้นั่นก็กินไอ้นี่ก็อยากได้แน่ถึงบอก เริ่มต้นคบต้องสตาร์ทที่ตัวของตัวคุณเองให้เป็นตัวเองมากที่สุดและก็บอกฝ่ายผู้ชายเลยให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดอย่ามาคิดว่าจะ เอ่อ อะไรอะได้กันเป็นแฟนหรือไม่ได้กันคือพอคนสองคนเปิดเผยนิสัยหรือเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ของกันและกันแล้วเออเรารับได้เขารับได้โอเคไปต่อถ้าหากเปิดเผยออกมาแล้วเรารับไม่ได้เขารับไม่ได้มันยังไม่สาย แล้วก็หาคนใหม่ได้แต่ถ้าคุณปิดเขาปิด อืมคบกันไปแบบ อะไรอ่ะ ไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงไม่รู้จักนิสัยที่แท้จริงพอตกลงแต่งงานทะเลาะเถียงกัน มันก็ทำให้ชีวิตคู่ละหองละแหงไม่มีความสุข แล้วคุณจะอยู่กับเขาได้นานแค่ไหนแล้วคุณจะทนเขาได้นานขนาดไหนแล้วคุณแล้วเขาจะทนคุณได้หรือเปล่านะแน่ถึงบอกว่า อย่ากลัวที่จะไม่ได้ฝรั่งเป็นสามี เขาก็กลัวที่จะไม่ได้เมียไทยเหมือนกันถ้าหากเขาเข้าเว็บไซต์ search หา การ เว็บไซต์หาคู่อ่ะนั่นหมายถึงเขาก็ต้องการมีคู่ชีวิตเขาก็กลัวที่จะไม่มีเมีย ฉะนั้นคุณก็อย่าไปกลัวว่าจะไม่มีสามีนะคะหาก คบกันตาม step step ไปแล้ว มันโอเคมันใช่มันคลิกปัญหาครอบครัวอีกอย่างคือเราไม่ได้พูดภาษาเดียวกัน นี่แหละมันยากเขาพูดอีกอย่างหนึ่งเราแต่แปลไปอีกอย่างหนึ่งพอเราพูดอีกภาษาไทยไปอีกแบบหนึ่งเอาเข้าไปแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกแบบหนึ่ง มันไม่เหมือนกับคนไทยแต่งงานกับคนไทยเลยพี่น้องด่ากันยังไงพูดคำเดียวอธิบายไม่เข้าใจอ่ะมึงไปโลด อันนี้เขาพูดอังกฤษแล้วมันไม่ได้เป็นภาษาที่บ้านเมืองเรามีเราพูดภาษาไทย บางทีเราบอกให้ช่วยเนี่ยมาช่วยฉันหน่อยเขาบอกเดี๋ยวก่อนรอหน่อยได้ไหมเขาก็คิดว่าเอาเป็นอย่างคือต้องรอเป็นอย่างคือต้องคอยเป็นอย่างคือบอกมาเลยความหมายของเขาที่เขาบอกให้รอ หมายถึงเขากำลังคาทำอะไรอยู่เขาไม่ได้บอกให้คุณรอข้ามวันข้ามคืนแต่นิสัยคนไทยพอเขาปฏิเสธ เดี๋ยวก่อนรอก่อนได้ไหมก็ว่าทำไมต้องรอเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่แปลออกมาแล้วคำแปลมันต่างกันเนาะเอาได้จากคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจ็บข้อแต่ก็ยังอยากพูดเนาะ อีกอีกนิดนึง เดี๋ยวหายใจก่อน วีซ่าเนาะจากวีซ่าพ่อใหญ่ที่ว่าทำไมไม่ทำอยู่ที่อุดรเนาะ แกเป็นคนที่ถ้าแกเริ่มทำตรงไหนนะคะ แกก็จะยึดติดยึดติกับจุดเริ่มต้นเน็ตรู้จักนิสัยพ่อใหญ่หรือสามีของเน็ตดีแกจะไม่เปลี่ยน แกจะไม่เปลี่ยนจากที่แกเริ่มต้นมาทำหรือย้ายโอนเอกสารแกมาที่สำนักงานอื่น และเน็ตก็เป็นคนที่ไม่ชอบล่ำลี่ล่ำไรกับใครถ้าเน็ตบอกครั้งเดียว โอเคถ้าสองครั้งเน็ตจะพูดแค่สองครั้งแค่นั้นถ้าเขาเอาเอาใจใส่หรือเขา เห็นดีเห็นงามกับเน็ตโอเคเน็ตก็จะทำให้แต่ถ้าเน็ตพูดครั้งที่สองเขายังยืนยันที่จะทำเหมือนเดิม เน็ตจะไม่ยุ่งอีก แต่นะคะแต่ถ้าหากมันเกิดปัญหา ตามมา แล้วมาปรึกษาเน็ตให้เน็ตช่วยเน็ตสิด่าแกก่อน แล้วเน็ตถึงจะช่วยเน็ตจะเป็นคนแบบนี้และแกก็จะรู้จักนิสัยเน็ตดีถ้าหากเน็ตเคยเอ่ยปากที่จะช่วยแต่แกปฏิเสธ แกรู้เลยว่าเน็ตจะไม่พูดลำลีลำไร เน็ตจะพูดแค่ครั้งหรือสองครั้งแต่ถ้าแกต้องการความช่วยเหลือแกจะโดนเน็ตบ่นเพราะว่า เน็ตเป็นคนแบบนี้และแกก็รู้ว่าเน็ตเป็นคนตรงๆเนาะจ้ะฉะนั้นเน็ตเลยไม่อยากจะไปล่ำลีลำไรขอแค่แกมีวีซ่าแกจะไปทำที่ไหนก็เรื่องของแก แต่ถ้าหากวันไหนที่แกอายุเยอะแกเหนื่อยหรือว่าแก เดินเรื่องไม่ได้เน็ตก็พร้อมที่จะไปยื่นมือเข้าไปช่วยแกมาทำที่อุดรเนาะแล้วยื่นขอวีซ่าเกษียณเป็นวีซ่าแต่งงานแต่ตอนนี้แกยังทำได้เน็ตก็เลยไม่อยากพูดไม่อยากลี่ล่ำลี่ล่ำไร ขอแค่ให้แกได้ของแกแล้วแกต่อได้ทุกปีแกจะจ่ายเท่าไหร่ถ้าหากเขาสามารถจ่ายได้หรือดูแลตัวเองได้อันนั้น ปล่อยเขาไปแล้วแต่เธอคือเน็ตคิดจังสี่เนาะนั่นแหละพี่น้องเน็ตถึงบอกว่าทำไมเน็ตถึงรู้เพราะเน็ตเป็นคน ไปจ่ายให้แกทุกปีทุกปีแกส่งเอกสารแกเดินเรื่องแกนู่นนี่นั่นเสร็จแกก็จะให้เน็ตเป็นคนไปโอนเงินให้บริษัทเนาะเน็ตถึงรู้ว่าเออปีที่แล้ว เท่าไหร่แต่หลายคนเขามาทำที่นี่เพื่อนแกต่อวีซ่า แต่งงานเด้อ ไม่รู้นะแต่พ่อใหญ่บอกว่าสี่หมื่นทุกปีนะคะอุดรนี่แหละ แต่ก็ไม่เคยถามว่าเขาพูดจริงเท็จแค่ไหนคือได้ยินมาจากพ่อใหญ่ เพื่อนแม่ใหญ่อีกคนหนึ่งก็ทำที่กรุงเทพ เป็นวีซ่าแต่งงานอันนี้ก็เหมือนกันราคาหลักหมื่นเหมือนกันมันอยู่ที่ว่าแล้วแต่เขา ถ้าหากเขาพร้อมให้เราช่วยเมื่อไหร่เราค่อยช่วยเขาแต่ถ้าเขาอยากจะทำแบบนี้ปล่อยเขาทำเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว